โดยมีดานิเอล เปเรสนายทวารทีมชาติอิสราเอลที่เพิ่ง กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ เสริมหลังบ้านบาเยิร์นเริ่มถกเชลซีหวังซิลเทเวอร์ชาโลบา ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเหยี่ยวข่าวชาวอิตาลีระบุบาเยิร์นมิวนิกเริ่มคุยกับเชลซีในดีลของเทรเวอร์ชาโลบาโดยที่โทมัสทูเคิลชื่นชมฝีเท้าของเจ้าตัวเป็นพิเศษบาเยิร์นมิวนิกนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันเปิดฉากการเจรจากับเชลซีถึงความเป็นไปได้ที่จะขอคว้าตัวเทเวอร์ชาโลบาไปร่วมทัพตามรายงานข่าวของฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชาวอิตาเลียน เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับจำเป็นต้องพิจารณาการเสริมทัพในแดนลับหลังจากที่เบนจามิน ปาวานส่อแววว่าจะย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานโดยที่โทมัสทูเคิลชื่นชมชาโลบาเป็นพิเศษหลังเคยร่วมงานกับเขาตอนคุมเชลซีแถมยังเป็นคนมอบโอกาสให้ชาโลบาได้ประเดิมสนามกับเชลซีในราว2ปีก่อนด้วยเป็นที่เชื่อกันว่านะครับเชลซีพร้อมที่จะปล่อยชาโลบาหากได้ค่าตัวที่สมน้ำสมเนื้อและพวกเขาก็ไม่สนใจที่จะปล่อยแข้งวัย 24 ปีแบบยืมตัวด้วยส่วนชาโลบานะครับก็อยากย้ายไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกเช่นกัน ดีต่อทุกฝ่ายซิเมโอเน่ อินซากี้แฮปปี้โรม่าได้โรเมโลลูกากูร่วมทีมซิเมโอเน่ อินซากี้นะครับกุนซืออินเตอร์มิลานแฮปปี้ที่ทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่าง AS โรม่าปิดดิวยืมตัวโรเมลูลูกากูได้สำเร็จพร้อมการันตีนักเตะคนนี้เก่งจริงซิเมโอเน่ อินซากี้นะครับเฮดโค้ชอินเตอร์มิลานเชื่อว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับ AS โรม่าและเวทีเกาโชซิลาอิตาลีที่โรเมลูลูกากูกองหน้าคนดังทีมชาติเบลเยียมของเชลซีกำลังย้ายมาร่วมทัพหมาป่าเหลืองแดงแบบสัญญายืมตัว อินซากี้นะครับพึ่งนำทัพงูใหญ่บุกสอยกายาลี่2-0 เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาและในคืนเดียวกันนั้นหลายสื่อดังตีข่าวตรงกันว่าโรม่าตกลงกับเชลซีได้เรียบร้อยแล้วสำหรับการยืมตัวลูกากูมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลซึ่งอินซากี้ก็ถูกนักข่าวสอบถามถึงเรื่องนี้เช่นกันถือเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับโรม่าและดีต่อวงการฟุตบอลอิตาเลียนด้วยที่ลูกากูกลับมาเล่นที่นี่อีกครั้งนายใหญ่อินเตอร์มิลานกล่าวหลังเกมกับกายาลี่นะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆส่วนผมแฮปปี้กับทีมของผมและพอใจกับกลุ่มนักเตะที่มีอยู่แล้วในตอนนี้ ทั้งนี้นะครับอินเตอร์เคยมีความสนใจที่จะยืมลูกากูมาใช้งานต่ออีกครั้งในฤดูกาลนี้ แต่ก็ต้องล้มแผนออกไป เพราะไม่พอใจกับนักเตะที่แอบไปเจรจากับยูเวนตุส บาเยิร์นชื่นใจ มานูเอล นอยเออร์ ซ้อมหนแรกหลังขาหักปลายปีก่อน บาเยิร์นมิวนิกนะครับ แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน เผยความคืบหน้าของมานูเอล นอยเออร์ นายทวารคนดัง ว่ากลับมาซ้อมได้เป็นครั้งแรกแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หลังประสบกับปัญหาอาการขาหัก จากการเล่นสกีเมื่อเดือนธันวานอยเออร์นะครับ ไม่ได้ลงสนามอีกเลย นับตั้งแต่เฝ้าเสาให้ทีมชาติเยอรมัน ในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 รอบแบ่งกลุ่ม นัดสุดท้าย เกมชนะคอสตาริกา 4-2 เมื่อวันที่ 1 ธันวา ซึ่งลงเอยแล้ว ทีมอินซีเหล็กลวงตกรอบจากผลงานชนะเสมอและแพ้อย่างละนัด กระทั่งล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมาเสือใต้ เผยว่าจอมหนึบวัย 37 ปี กลับมาลงซ้อมได้เป็นหนแรกแล้ว โดยมีดาเนียล เปเรส นายทวารทีมชาติอิสราเอล ที่เพิ่งถูกฉุดมาจากมัคคาบี้ เทเลวีฟหมาดๆร่วมซ้อมด้วย แต่ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดว่านอยเออร์สามารถทำอะไรได้บ้าง นอกจากการเผยภาพ ขนาดเขากำลังพุ่งปัดบอล นอกจากนี้นะครับ ทีมดังเมืองเบียร์ยังไม่ได้กำหนดเวลา เช่นกันว่านอยเออร์จะคืนสนามได้เมื่อไหร่ เนื่องจากเขาจำเป็นต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง โดยปัจจุบันนะครับบาเยิร์นมิวนิกใช้งานของสเวน อุสไลท์เฝ้าเสาในซีซั่นนี้เป็นหลัก หลังจากยานซอมเมอร์นะครับมือกาวชาวสวิตเซอร์แลนด์ ย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลาน ขณะที่อเล็กซานเดอร์ เนเบล ถูกปล่อยให้สตุตการ์ดยืมตัวไป ดีลเซอร์ไพรส์แมนยูเอาจริง เล็งสอยฮอยเบิร์กจากสเปอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวปีแอร์ เอเมล ฮอยเบิร์ก กองกลางชาวเดนมาร์กของท็อตแนมฮอตสเปอร์ช่วงโค้งสุดท้ายตลาดค้าแข้งในซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงนะครับพยายามไล่ล่ามิดฟิลด์คนใหม่มาร่วมทัพให้ได้ เนื่องจากทีมยังขาดสมดุลในแผงกองกลาง โดยเขามีข่าวพัวพันกับโซเฟียาน อัมราบัต ดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกของสโมสรฟิออเรนติน่า แต่จนแล้วจนรอดนะครับก็ยังไม่มีความคืบหน้าในการย้ายทีม ล่าสุดนะครับเทเลกราฟสื่อชั้นนำเมืองผู้ดีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเบนความสนใจไปที่ฮอยเบิร์กและพร้อมเปิดเจรจากับสเปอร์ ซึ่งต้องการขายนักเตะออกไปก่อนช่วงวันศุกร์ที่ 1 กันยายนนี้เช่นกัน ก่อนหน้านี้นะครับแอตเลติโกมาดริดเคยยื่นข้อเสนอจำนวน 30 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 1,320 ล้านบาท ช่วงต้นซัมเมอร์ แต่การย้ายทีมต้องล้มเหลว หลังจากที่ไม่สามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้ นอกจากนี้นะครับดาวเตะชาวเดนมาร์กเคยปฏิเสธย้ายไปโกยเงินในลีกซาอุดิอาระเบีย ทั้งๆที่ได้รับข้อเสนอค่าเหนื่อยถึง 45 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 1,980 ล้านบาท โดยที่ไม่ต้องเสียภาษี ทั้งนี้นะครับฮอยเบิร์กย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันมาเล่นกับสเปอร์ด้วยสัญญา 5 ปี เมื่อปี 2020 และกลายเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีม จนกระทั่งในฤดูกาลนี้นะครับ เขากลายเป็นตัวสำรองเนื่องจากอังเกปอสเตโกคูมักจะใช้งานของอีบิซูมากับเปเปซาในแดนกลางมากกว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไง ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกผมด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ